คติชีวิตคิดบวกคิดดีชีวิตมีปาฏิหาริย์วันที่ สิบเก้าทับสามหกห้า สิ่งที่เห็นนั้นไม่ได้มาพร้อมความว่างเปล่า ไม่ได้เกิดขึ้นโดยไม่มีความหมาย สิ่งที่เราเห็นนั้นมันไม่เคยจบ เมื่อเราเห็น เมื่อเราได้สัมผัสอะไร เราจะได้สิ่งหนึ่งที่ติดตัว ติดใจ ติดความคิดเรามาเสมอ สิ่งนั้นเรียกว่าการรับรู้หรือ perception เมื่อเกิดการรับรู้ การรับรู้ก็จะกลายเป็นภาพภายใน และภาพภายในก็จะส่งผลออกมาอย่างภายนอกรอบตัวให้เราได้เห็น ชีวิตเราก็จะวนลูปอยู่แบบนั้น จนกว่าเราจะได้กลับมาศึกษาค้นหาภายในเรา และเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวอย่างเข้าใจ ว่าเหตุหรือจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหน การแก้วงจรอุบาทในชีวิตแบบนี้ทำได้ด้วยการแก้ที่ความเชื่อดังต่อไปนี้ ความเชื่อแรกนะคะ ทุกอย่างมีเหตุและถูกฉายออกมาจากภายในของเราทั้งสิ้น ความเชื่อที่สอง สิ่งที่ฉายออกมาให้เราได้เห็นนั้น มีเป้าหมายเพื่อให้เราได้คลีนได้เยียวยา นี่คือการเห็นอย่างมีประโยชน์ นี่คือการมองอย่างมีประโยชน์กับชีวิตเรา และความเชื่อที่สาม คือทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เกิดแล้วดับเสมอ จงอย่าฝังใจ จงคลีนมันอะไรที่เป็นลบ แล้วจงปล่อยวาง